สเตียรอยด์ ยาสเตียรอยด์เป็นยาที่กดภูมิคุ้มกัน ไม่ให้ภูมิคุ้มกันของคุณทำงานนั่นเอง ยาสเตียรอยด์ใช้เพื่อบรรเทาโรคที่ไม่มียารักษา แต่สิ่งที่คุณจะแลกมาก็คือ 1. มีโอกาสติดเชื้อและเป็นโรคชนิดอื่นได้สูง 2. มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งมาก และ 3. หน้ากลม อารมณ์แปรปรวน หน้าท้องลาย แผลหายช้า กระดูกพรุน แล้วคุณจะอ้วนลงพุง กล้ามเนื้ออ่อนแรง แก้มแดงตกย้อย หัวใจโต แต่หมวกไตฝ่อ มีจุดห้อเลือดเป็นจ้ำๆ ผิวหนังเหี่ยวย่น เป็นคนมีหน่อ ถ้าคุณผู้หญิงใช้ประจำ จะทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติ นี่คือความจริงที่จะบอกให้ท่านรู้ เพื่อให้คุณอยู่กับโรคให้ได้ โรคที่ไม่มียารักษา มักจะใช้ยาสเตียรอยด์เป็นประจำ ต้องการหลีกหนีเลิกใช้สเตียรอยด์ไปตลอดชีวิต คุณต้องปรับสมดุลให้กับเม็ดเลือดขาว ซึ่งเราช่วยคุณได้ ปรึกษาโทร 084 125 0585